ส่วนประกอบของชุดตรวจ ขั้นตอนการตรวจ 1. เก็บตัวอย่างน้ำลายลงในถ้วยแบบใช้แล้วทิ้ง ที่สะอาดและแห้ง ให้ได้ปริมาณอย่างน้อย 2 มิลลิลิตร หรือประมาณ 1 ช้อนชา ห้ามถ่มหรือเค้นน้ำลายโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้น้ำลายมีฟองอากาศและเหนียวข้นจนเกินไป 2. จุ่มหัวแท่งชุดตรวจลงในถ้วยตัวอย่างน้ำลาย ทิ้งไว้ 2 นาที น้ำลายจะค่อยๆ ซึมไปยังหน้าต่างแสดงผล จนกระทั่งมีแถบสีดำขึ้นที่บริเวณตัว C จากนั้นนำชุดตรวจออกจากถ้วย ปิดฝา และวางบนโต๊ะที่เรียบและสะอาด 3. รอ 15 นาทีแล้วจึงอ่านผล ห้ามอ่านผลตรวจหลังผ่านไป 30 นาที การอ่านผลตรวจ Positive หรือผลตรวจเป็นบวก วงเล็บ พบเชื้อ มีเส้นสีดำขึ้น 2 เส้น ทั้งที่บริเวณตัว C และตัว T หมายเหตุ สีของเส้นสีดำที่บริเวณเส้น T นั้นอาจมีสีจางได้ ให้ถือว่าผลตรวจเป็นบวกเสมอ Negative หรือผลตรวจเป็นลบ ไม่พบเชื้อ มีเส้นสีดำขึ้นที่บริเวณตัว C เพียงอย่างเดียว Invalid หรือไม่สามารถอ่านผลตรวจได้ มี 2 กรณีดังนี้ 1. มีเส้นสีดำขึ้นที่บริเวณตัว T เพียงอย่างเดียว 2. ไม่มีเส้นสีดำปรากฏที่บริเวณใดเลย สาเหตุโดยมากเกิดมาจากมีตัวอย่างน้ำลายดูดซึมไม่เพียงพอต่อการทดสอบ หรือวิธีการใช้ชุดตรวจไม่ถูกต้อง ให้ทดสอบใหม่อีกครั้งด้วยชุดตรวจชุดใหม่ คำแนะนำและข้อควรระวัง 1. งดการแปรงฟัน ดื่มน้ำ หรือทานอาหารก่อนใช้ชุดตรวจประมาณ 30 นาที 2. ห้ามอ่านผลตรวจหลังผ่านไป 30 นาที 3. ห้ามถ่มหรือเค้นน้ำลายโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้น้ำลายมีฟองอากาศและเหนียวข้นจนเกินไป ทำให้ชุดตรวจไม่สามารถดูดซึมน้ำลายได้ 4. ชุดตรวจควรอยู่ในซองที่ปิดสนิท และห้ามเปิดซองทิ้งไว้จนกว่าจะใช้งาน 5. ให้ทำลายชุดตรวจที่ใช้แล้วตามระเบียบข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุข ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอก ลงในถ้วยพลาสติกที่เก็บตัวอย่างน้ำลายและชุดตรวจ ทิ้งถ้วยพลาสติกที่เก็บตัวอย่างน้ำลายและชุดตรวจลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ให้ทิ้งลงในถังขยะสีแดง